โอ้โหแพงมากเลยอะ
อ้าวคุณ วันนี้สามีพาฉันมาเลือกชุดเจ้าสาว
แล้วชุดนี้ล่ะครับ
ชุดนี้ไม่เห็นจะเด่นเลย
แต่ฉันบังเอิญมาเจอกับแฟนเก่า
ของภรรยาเพื่อนผมมีแต่เพชร ของภรรยาผมต้องแพงกว่า แต่ผมว่าชุดนี้ก็อลังการดีนะ
เออแต่ชุดนี้เนี่ยมันเช่าวันละหมื่นเลยนะ ฉันว่ามันแพงไปหรือเปล่าอะ
ก็แค่หมื่นเดียวเองจะเป็นอะไรไปอะ
เอออีกอย่างเนี่ยมันก็ดูน่าจะหนักด้วยอะแล้วฉันต้องใส่ทั้งวันไม่น่าจะสบายตัวด้วยนะ
นี่ที่รัก ภรรยาเพื่อนผมแต่งงานเนี่ยเขาก็ใส่ชุดหนักๆแบบนี้กันทั้งนั้นน่ะ ชุดของเราต้องสวยกว่าแล้วก็หนักกว่าเข้าใจไหม เอาชุดนี้ให้ภรรยาผมลอง
เชิญเลยครับคุณผู้หญิง
อ้าวนึกว่าใคร ตักแฟนเก่าผมนี่เอง แล้วนี่คุณมาทำอะไรร้านชุดแต่งงานอะฮะ นี่ไม่คิดเลยนะว่าหลังจากที่เลิกผมไปเนี่ยคุณยังจะมีแพลนแต่งงานอยู่ด้วย
มีสิ ฉันจะแต่งงานกับใครก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่คุณ
ตัก ทำไมคุณพูดจาแบบนี้ใจร้ายจัง นี่ ตั้งแต่ที่คุณทิ้งผมไปเนี่ยดูจากสภาพแล้ว ชีวิตคุณคงลำบากมากเลยใช่ปะ อ๋อ แต่จะมาเสียดายผมตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าผมกำลังจะแต่งงานแล้ว พอดีผู้ชายดีๆแบบผมเนี่ย มันมีน้อยอะ
แต่ว่าเขาไม่เหมือนคุณเลยสักนิด งานแต่งของเราเนี่ยฉันอยากจะให้จัดงานแบบเท่ๆอะค่ะ ข้างในก็ให้มีสวนดอกไม้แบบหวานๆ กลางคืนเราก็จะได้จัดงานปาร์ตี้อะไรแบบนี้ค่ะ
นี่ตัก งานแต่งก็ต้องเป็นไปตามธรรมเนียมประเพณีโบราณตามที่แม่ผมบอกดิจะมาเล่นอะไรเนี่ย ไร้สาระ ทำตามที่บอกเลยครับ
ค่ะ
แฟนใหม่ของฉันเนี่ยเขาตามใจฉันหมดทุกอย่างเลย แล้วงานแต่งของเราเนี่ยเขาก็จัดตามใจฉันด้วย เป็นแค่งานแต่งเล็กๆ แค่ถ่ายรูปงานด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปฮันนีมูนกันที่ริมทะเล
ผมว่านะ ที่แฟนคุณอยากจัดงานแต่งเล็กๆเนี่ย เพราะแฟนคุณขี้งกมากกว่า
ในสายตาของคุณเนี่ย อะไรอะไรก็เป็นเงินหมดสินะ เมื่อกี้คู่หมั้นของคุณบอกว่าชุดเจ้าสาวตัวนั้นเนี่ยมันหนักมากเลย แต่คุณกลัวว่าจะขายหน้าเพื่อนๆ คุณก็เลยบังคับให้เธอใส่ใช่ไหมล่ะ
ที่รักชุดนี้เป็นไงบ้าง คนนี้คือ
อ๋อ แพทริกไง คนที่ฉันเคยเล่าให้คุณฟังอะ
อ๋อ อดีตสามีเฮ้ยไม่ใช่ ตักไม่ได้จะแต่งงานกับคุณนี่เขาเลิกกับคุณแล้วมาแต่งกับผมแทน
จะแต่งงานทั้งที ดูเลือกชุดเจ้าสาวดิ กระจอกกว่าชุดเพื่อนเจ้าสาวอีก นี่ตั๊ก ผมถามคุณจริงเหรอ คุณเลิกกับผมไปเพื่อมาคบกับผู้ชายจนๆแบบนี้เนี่ยนะ
ชุดนี้ฉันไม่ได้จะใส่เองสักหน่อย
ผมว่าชุดเนี้ยคุณใส่แล้วเดินลำบากแน่ๆเลยอะ คุณเคยบอกผมไม่ใช่เหรอว่างานแต่งคุณอยากใส่สูทอะ
ถ้าฉันใส่สูทงั้นคุณก็
ได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ชุดเจ้าสาวแทนคุณเองเอาให้คนในงานแต่งเนี่ยตะลึงกันให้หมดเลย
นี่คุณเอาจริงเหรอ
<laughs> เอาจริงดิ นี่แกจะใส่ชุดเจ้าสาวจริงเหรอ
ใช่ ผมจะใส่ เพราะผมอยากตามใจตั๊กอะ
เฮ้ย เป็นผู้ชายแท้ๆแต่แฟนสั่งให้ทำอะไรก็ทำงี้เหรอ หน้าไข่หน้าวะ
จะขายหน้าแล้วไม่ขายหน้านั่นทำไมล่ะครับ ในสายตาเขาอะ ผมเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับเขาก็พอละ ส่วนเรื่องอื่นน่ะ มันก็เรื่องของผม
นี่มึงด่ากูเสือกเหรอ มึงอย่ามาตอแหลหน่อยเลยที่มึงตามใจตั๊กเนี่ยเพราะมึงอยากได้บ้านกับรถตั๊กมากกว่ามั้ง
นี่คุณยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าสมัยนี้เนี่ยถึงจะแต่งงานกันแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่ารถก็เป็นของใครของมัน แล้วการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่แค่การเลือกผู้ชายหล่อๆมีบุคลิกดี เพื่อตอบสนองทางอารมณ์อย่างเดียวหรอกนะ ทัศนคติก็สำคัญเหมือนกันแต่น่าเสียดายจังเลยอ่ะ คุณไม่มีเลยสักอย่าง
แต่ว่าแพทริกเนี่ยเขาดีบฉันมากเลยนะ เขาไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ติดการพนันด้วย และเขาก็ไม่เคยนอกใจฉันด้วย แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ดูแลฉันดีมากเลย
ผู้หญิงที่พูดแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะเจอผู้ชายแค่ช่วงโปร เดี๋ยวลองเธอคบกับเขาไปอีกสักพักดิฉันว่าเธอน่าจะเข้าใจนะ
ที่รัก คุณไม่ต้องมาฟังมันพูดนะพูดอะไรก็ไม่รู้ ผมว่ามันอิจฉาคุณเรามากกว่า
ทำไมฉันต้องอิจฉาด้วยล่ะ
ก็คุณเห็นภรรยาผมใส่ชุดแต่งงานสวยๆไงคุณก็เลยอิจฉา จริงๆชุดเนี่ยสวยที่สุดในร้านแล้วนะ ถึงแม้ว่าแฟนผมจะใส่แล้วดูอ้วนไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปไม่ต้องกินข้าวลดน้ำหนักจนกว่าจะถึงวันแต่งงานจะได้ใส่ชุดนี้ได้ไง
เออจริงๆชุดนี้มันก็แน่นไปหน่อยจริงๆอะ
ก็จริงอ่ะ คุณใส่ชุดนี้แล้วดู ดูสวยมากจริงๆนะคะ ใส่แล้วดูดีมากเลยค่ะไม่อ้วนด้วย แต่ถ้าคุณอยากจะดูแลตัวเองเนี่ย นี่คือนามบัตรของฉันค่ะ ไม่ต้องงดอาหาร แค่คุณดูแลตัวเองเนี่ยก็จะทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีได้ แล้วก็ไม่ต้องให้คนอื่นมาบังคับด้วย
คำพูดมากมาย ความหมายก็แค่อยากจะหาลูกค้าเพิ่มมากกว่า พูดเหมือนหวังดีเนาะ
ความชอบของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าเสียสละตัวเองเพื่อผู้ชายขนาดนั้นเลย นี่ขนาดแค่เลือกชุดแต่งงานนะเขายังไม่ให้คุณเลือกเลย แถมยังเอาเปรียบคุณโดยการให้คุณเนี่ยไปลดน้ำหนักเพื่อที่จะใส่ชุดที่เขาชอบได้ แค่นี้คุณก็ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอะ แล้วถ้าหลังแต่งงานล่ะ จำไว้นะคะ ผู้หญิงเลือกได้ ไม่ใช่แค่เรื่องชุดด้วย
ฉันไม่อยากใส่ชุดเจ้าสาวชุดนี้แล้ว ฉันใส่แล้วอึดอัด ถ้าคุณยังอยากให้ฉันใส่ชุดนี้อีกอะ ฉันก็ไม่แต่งงานกับคุณหรอก
ที่รัก ที่รักเดี๋ยวก่อนที่รัก
ที่รัก
นี่คุณสวยกว่าฉันอีกนะเนี่ย คุณลาเมศ แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
เธอไม่เคยรู้ว่าฉันมีใจ